การใช้งาน MirrorLink ใน Triton สองพันสิบเก้า นะครับ ติด ตัว Wi-Fi MirrorLink ของ Novell นะครับ ตัวนี้ คุณภาพและเสถียรภาพดีที่สุดในตลาดนะครับ การใช้งานไม่ต้องไปตั้งค่าความละเอียดของ จอรถนะครับ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลย รองรับทั้ง Android และ iPhone ไม่ต้องมากดเลือกที่ ตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ใช้ iPhone นะครับ เชื่อม Wi-Fi เข้ากับ Novell นะครับ เสร็จแล้วก็ เปิดฟังก์ชันสะท้อนภาพได้เลยนะครับ มันจะใช้เน็ตจาก สี่จี ของโทรศัพท์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ว่องไวพร้อมใช้แป๊บเดียวนะครับ เปิด YouTube นะครับ ข้อควรระวังสำหรับ การสะท้อนภาพไม่ว่าจะมือถือรุ่นไหนนะครับ ก่อนที่เราจะสะท้อนภาพเนี่ย มันจะปัดปิดแอปให้หมดซะก่อนนะครับ ไม่งั้น คุณภาพการสะท้อนอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะมีหน่วงมีดีเลย์กระตุกอะไรเงี้ยครับ ทางที่ดีก็ปิดแอปให้หมดทุกตัวก่อนที่จะทำการสะท้อนนะครับ อะไรวะเนี่ย อันนี้ เกมเมอร์นะครับ มีแต่เกม ก็เร่งที่
Karena teman-teman ini kan yang di streaming tadi kan gue lihat sendiri itu Sintetik ya, Arif lagi streaming ya. Itu menurut lu sendiri gimana sih jalan pertandingan tadi setelah melihat permainan dari Sintetik tadi?
Kalau dari gue pribadi ya, J- Sintetik ini sama Arif bakalan jual beli serangan sih ini dua pemain. Karena kalau yang gue tahu
ดี ไอ แอล ใช้ในฟังก์ชัน
ฟังก์ชัน
จองกับ Traveloka ไม่มีหรอกตัวผี
จองกับ Traveloka บินไปประเทศไหนก็หายห่วง
ขัดใจคัลเลอร์พีซ
ชอบมาก
จัดมา
นาแกก็เป็นโรคหัวใจแถมเป็นเบาหวานและยังมีความดัน